สวัสดีครับผมพี่เลี้ยงเอครับ
สวัสดีครับผมเป็นเลียงเบิร์ดครับ
สวัสดีค่ะ พี่เลี้ยงแนนค่ะ พบกับพวกเราทั้ง3คนในรายการนักปฎิบัติธรรมเค้าคุยกัน สวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับ
เออ
คุยเรื่องอะไรดีครับวันนี้
วันนี้เกี่ยวกับการให้ทานนะคะ ว่าให้ทานด้วยอาหารตอนแก่หรือตอนหนุ่มสาวตอนไหนดีกว่ากันค่ะ
ถ้าเป็นแชทคิดว่าตอนไหนดีกว่าอันในนี้ในที่นี้หมายความว่าพอเราคุณไปทำทานด้วยอาหารมาเนี่ย ผลของทานเหล่านั้นจะต้องมาส่งผลด้วยถูกต้องไหม คุณคิดว่าผลของทานมาส่งผลตอนหนุ่มกับตอนแก่ตอนไหนดีกว่ากัน
ค่ะ
แชทคิดว่าตอนไหนดีกว่า
ที่เรายังรับผลไหวค่ะ <laughs> ตอนที่เรายังทานไหว
เออใช่ไหม ผมว่าปัญหาผมก็คือผมว่าไปเห็นคนที่ผู้สูงอายุส่วนใหญ่อะไรเงี้ยใช่ไหมแกก็เกษียณแล้วอะไรเงี้ยโอ้แกก็ทำบุญใส่บาตรทุกวันเลยใส่บาตรทุกวันคราวนี้คือผมว่าพอมองผลออกว่าผลที่ได้มามันจะต้องเป็นบุญที่เป็นอาหารถูกต้องไหม คราวนี้เป็นไงครับโอ้ยตอนแก่ก็ยิ่งทำบุญก็ยิ่งมาส่งผลเป็นไงครับ eating enjoy แล้วบางทีเงี้ยร่างกายอวัยวะต่างๆของคนที่ผู้สูงอายุอะไรเงี้ยมันย่อยไวอ่ะ
อาจจะรับไม่ไหวแล้วค่ะ
ใช่ป่ะ ใช่นะครับแล้วสมมตินะ
เยอะไม่ได้
สมมติถ้าคุณทำทุกวันทุกวันเงี้ย แล้วเวลากุศลมาส่งผลเนี่ยลูกหลานพาไปกินเนี่ยของอร่อยอร่อยอร่อยอย่างเงี้ยของมันมั่งของทอดมั่งของอะไรมั่งของอร่อยอยู่แบบอย่างต่อเนื่องเลยเคยเห็นไหมครับคนที่ผู้สูงอายุหลายๆท่านลูกหลานพาไปกินข้าวแทบจะทุกอาทิตย์เลย
อืม ใช่
แล้วถามว่าผลที่นั่นนะมันคือผลบุญของคุณที่คุณได้ก็จริง จริงไหมแต่ผลเสียที่มันตามมาคือ
สุขภาพ
ใช่ถูกต้องสุขภาพของคุณถูกต้องไหม
ค่ะ
แต่ท่านเนี่ยถ้าหากว่าเราเข้าใจระบบของกุศลเป็นอย่างดีอย่างเงี้ยถ้าคุณมาเลือกเลนตอนที่เป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวเป็นไงครับ ไฟธาตุในการย่อยเป็นไงครับ
ดี
ยังดีอยู่
โอ้โห
แรง
ดีแน่นอนเป็นไงครับถ้าบุญมาส่งผลตอนนั้น ถึงไหนถึงกัน
รับได้เต็มที่
เนี่ย
ถึงไหนถึงกันแบบไม่ต้องกลัวอะไรเลยถูกต้องไหมคราวนี้ถ้าคุณยังทำอยู่อย่างต่อเนื่องตั้งแต่หนุ่มสาวมานะคุณให้ทานด้วยอาหารมาอย่างต่อเนื่องนะพอไปถึงตอนอายุคุณเยอะเป็นไงครับ มันเฉยๆละ ลองมาหมดแล้วก็เฉยๆแล้วมันไม่ได้แบบใช่ไหมถึงตอนนั้นคุณไปรักษาสุขภาพ
ค่ะ
ก็ได้เมื่อไม่ใช่ปัญหาอะไร
ทำเลยก็ได้
อืม
แต่บางทีเงี้ยเราก็มาทำตอนอายุเยอะแล้วเงี้ยโอ้โหไอ้นั่นก็อร่อยไอ้นี่ก็อร่อยสุดท้ายเป็นไงครับ คุณหมอบอกว่า
ร่างกายรับไม่ไหว
ดีใจด้วยนะคนไข้ตอนนี้คุณเป็นเบาหวานแล้วใช่ไหม <laughs> คุณมีไขมันส่วนเกินเยอะเกินแล้วใช่ไหม
<chuckles>
ครับ
ความดันคุณกินเกลือเยอะไปตอนนี้โชคดีมากนะครับคุณหมอขอบอกว่าตอนนี้คุณไม่เป็นคอหอยพอกแล้วนะครับ
<chuckles>
แต่ความเค็มที่คุณกินเข้าไปเป็นไงครับ
ความดันเนี่ย <chuckles>
กลายเป็นความดันแทนอีกใช่ไหม นะครับ เพราะนั้นถ้าคุณเลือกได้เลนใช่ไหมคุณดีไซน์ได้ด้วยตัวเองใช่ไหมครับ ก็ ญาติญาติ ผมก็ยังทำบุญด้วยอาหารตอนแก่กันตั้งเยอะแยะเลย
ค่ะ
บางคนคิดว่ากลัวแบบอุ๊ยเดี๋ยวชาติหน้าต้องอดแน่เลยใช่ไหม
อืม
ทำแต่ชาตินี้ไว้ก่อนเลย นะแต่ถ้าคุณทำได้ตั้งแต่หนุ่มสาวสบายเลยตอนนั้นไฟธาตุในการย่อยก็ไม่ยากแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อายุเยอะแล้วก็โอ้โหจะย่อยจะนั่งจะเดินจะโอยจะทีก็ลำบากแล้วใช่ไหม ครับ
ก็มองมองอีกมิติหนึ่งก็คือเหมือนกับ ทำบุญตั้งแต่หนุ่มสาวคือเริ่มสร้างนิสัยที่ดีตั้งแต่ตอนที่เรา ตั้งแต่เริ่มต้นจะได้มีเวลาสะสมบุญนานๆบางทีแบบไปทำบุญว่างแล้วค่อยทำหรือว่าตอนแก่แล้วค่อยมีเวลาทำเนี่ยบางทีมันอาจจะ ทำให้เราได้สร้างนิสัยได้มีเวลาสร้างนิสัยน้อยลงครับ
ใช่ แล้วแบบโหมันแบบมันเส้นยาแดงผ่าแปดมากในเวลามันสั้นเนี่ย ใช่ไหมครับ ถ้าอย่างอื่นก็เหมือนกันใช่ไหมถ้าแบบตอนนั้นคุณคิดว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่แบบตอนเด็กๆเคยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวแก่เดี๋ยวเราก็ค่อยไป เข้าวัดเข้าวาแล้วกันใช่ไหมมันไม่ทันใช่ไหมตอนถึงตอนนั้นก็
ค่ะ
ใครจะไปส่งคุณน่ะเดินก็ไม่ไหวแล้วอ่ะจริงป่ะ แล้วก็มีอีกประเภทนึงก็คือแบบเฮ้ย หนุ่มสาวก็ไม่ทำแก่ก็ไม่ทำ ญา
ตรงนี้หนัก
ติก็เลยแบบอุ๊ยจะตายทำไงดีเอาฟังธรรมะอัดเข้าไปอีก เผื่อจะรอดใช่ไหม คุณไม่ได้สร้างนิสัยในการฟังธรรมะมาเงี้ย คุณไม่มีวันเข้าใจอะเชื่อผม โอ้แล้วบางคนนะอัดซะแบบ
ค่ะ
ยอดพระกันพระไตรปิฎกไปเลย อัดปฏิจจสมุปบาทเข้าไป งงเลยครับ
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องเลยถูกต้องไหมเขาพูดภาษาบาลีเขาพูด
อืม
ตายค่ะ
อะไรกันใช่ไหม
อืม
อายตนะคืออะไรสลายตนะคืออะไรพามเรียบร้อย เรียบร้อยงงความสงสัยเป็นเหตุบังเกิดไปเป็นสัตว์เดรัจฉานต่ออีก
เหมือน <chuckles>
มึนต่อไปอีกไม่รู้เรื่องเลยถูกต้องไหม
จริงๆต้องเร่งทำกุศลไว้นะคะช่วงสุดท้ายจะได้มีกุศลให้ระลึก
ใช่ตอนนั้นนะเวลานั้นนะคือคุณต้องพร้อมแล้วใช่ไหมเสบียงมันต้องพร้อมแล้วฝึกมาดีขนาดไหนถึงเวลาตอนนั้นคือคุณซ้อมแบบเขาเรียกโค้งสุดท้ายแล้วซ้อมใหญ่แล้วใช่ไหมตอนถ้าคุณอายุเยอะแล้วใช่ไหมเพราะว่าจิตสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
เขาวัดกันที่อารมณ์ของจิตว่าใครจะประคองได้ดีกว่ากัน
ค่ะ
นะครับ
ช่วงนั้นยิ่งยากเลยนะคะเพราะถ้าแบบ
ใช่
เจ็บป่วยเวทนาอะไรต่าง
ใช่ถ้าคุณไม่ได้ฝึกเวทนามา เอาอะไรไปสู้ดิ้นเป็นไส้เดือนถูกน้ำร้อนลวกเหมือนเดิม
ๆค่ะอาจจะแบบที่สุดที่สุดเวทนาที่สุดในชีวิตแล้วเงี้ย
ใช่ไหมแล้วเขาวัด
มันก็ระลึกกุศลไม่ได้
ใช่ไหมเขาวัดกันที่อารมณ์จิตสุดท้ายถ้าคุณเกิดเวทนาเกิดขึ้นในร่างกายเนี่ยแล้วโทสะเกิด ไดเรกตรงเลยนะครับไม่ต้องผ่านสำนักพญายม อวัยวะส่วนไหนที่มันมีเวทนามาแล้ววิบากมันจะมาตอนไหนอ่ะ ใช่ป่ะมันจะให้มาตอนแก่ก็บางคน อันนี้ผมก็เคยได้ยินเขาเล่ามานะครับบางคนบอกใกล้ๆจะตายร้องเป็นเหมือนวัวเหมือนควายที่ตัวเองเชือดเลยก็มี
ค่ะ
หรือแม้แต่อันนี้นะ อันนี้ ผมตอนที่ผมเคยไปบวชแล้วพระที่อยู่ในสำนักนั้นเขาเล่าให้ฟังนะไม่ได้เล่าแค่องค์เดียวนะเขาเล่าให้เราฟังหลายองค์นะ พระที่เป็นเกจิอาจารย์ที่ดังๆเลยนะ ตอนที่เขาว่าเป็นพระอรหันต์นะอันนี้ผมก็ไม่เพราะว่าผมไม่ทันนะ อันนี้เขาเล่าให้ฟังเฉยๆนะ ตอนก่อนจะมรณภาพที่โรงพยาบาลร้องหาพ่อหาแม่นะครับ พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยหนูด้วย อย่างนี้เลยนะ แล้วตอนนั้นนะคุณไม่ได้ฝึกมานี่แบบ จบเลยนะ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันไม่ง่ายนะถูกต้องไหม
บางคนก็มึนเคลิ้ม
ใช่
ไปทางนั้น
หมุนเคิร์มก็
ค่ะ
เตรียมตัวหมาแมวรออยู่ ใช่ไหม หรือบางคนวางอารมณ์ของจิตผิดเนี่ย จบก็มี
ค่ะ
ไปไหนก็ไม่รู้ใช่ไหม แล้วถ้าคุณเลี้ยงผ่องใสไม่ได้เรียบร้อยเลย ใช่ป่ะ ชั่วโมงนั้นไม่มีใครช่วยคุณได้นะคุณต้องช่วยตัวเอง งัดทุกอย่างที่มาใช้ถูกต้องไหม คุณเคยสวดมนต์บทสวดไหนคุณก็ต้องเกาะให้ได้แล้วต้องเกาะแล้วจิตต้องผ่องใสด้วยถ้าคุณไม่เคยซ้อมมาก่อนเลยเงี้ย อันนี้ผมนอกเรื่องสมัยวัยรุ่น นอนแล้วเสร็จแล้วผีอำเราก็เคยได้ยินว่าเอ้ยถ้าผีอำเนี่ยเราก็ต้องเฮ้ยเราต้องท่องคาถา สู้กับผี แต่เผอิญจำไม่ได้ครับบทนั้น ผมก็ท่องไปได้ครึ่งหนึ่งเอ้ยยังไงต่อเนี่ยสักพักผีเขาก็บอกว่า อันนี้ขออนุญาตใช้คำหยาบนิดนึงนะกูรู้ว่ามึงจำไม่ได้เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวกูท่องให้ ออกก็ออกไม่ได้ทำไงดี
ผีเก่งกว่า ช่วยสวด
เออ เอาไงล่ะคราวนี้ อายผีไหมคราวนี้ นะครับ ก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะ ก็ลองไปพิจารณาดูอย่างน้อยๆถ้าคุณยังหนุ่มสาวอยู่คุณก็เร่งสปีดตอนนี้ยังทันใช่ไหม แต่ก็ท่านที่เขาเลยไปจนถึงวัยสุดท้ายแล้วก็มันไม่ทันแล้วก็ต้องปล่อยไปตามยถากรรม
อืม
เอานะครับ
ใช่
นะครับ นะครับพยายามฝึกไปนะครับค่อยๆทำไปนะครับในสังสารวัฏนี้ก็มีให้เราเรียนรู้อีกทั้งหลายอย่างใช่ไหม มันไม่ง่ายแต่ละอย่างไม่ง่ายหรอก
ค่ะ ไม่รู้จะอยู่ถึงแก่ด้วยหรือเปล่ารีบฝึกก็ยิ่งดี
ใช่เพราะความตายมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ใช่ไหม แล้วเราบุญที่เราสะสมไว้กำลังใจของเราเนี่ยความคิดอะไรเงี้ยคิดบวกคิดลบของเราไม่ได้ความคิดก็ยังเป็นตัวชี้นำเราได้เลยใช่ไหมว่าข้างหน้าเราจะเดินไปทางไหน
ค่ะ
นะครับก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ อ่ะมา <laughs> มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ อะไรไม่มีแล้วเดี๋ยวก็รีบไปใส่บาตรก่อนเผื่อจะได้ของอร่อยๆบ้าง
ค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมรายการนะคะวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่ร่วมถามคำถามตอบคำถามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมบริจาคผ่านทางเลขบัญชี QR Code YouTube Member Super Thanks สำหรับวันนี้พวกเรา3คนขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อืม